อรุณสวัสดิ์ เช้าวันนี้ขอทุกท่านจงมีชีวีที่สุขสดใส ปราศจากทุกโศกและโรคภัย คิดสิ่งหนึ่งประการใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ บรรยากาศเช้านี้ที่ พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางยามเช้าๆ อากาศดู ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำด้วยหมอก ด้วยน้ำค้าง ในช่วงหน้าหนาว เย็นสบาย มองไปโดยรอบก็ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำไปด้วย หมอกลงยามหน้าหนาว อากาศดีดี ดวงอาทิตย์กำลัง ขึ้นจากขอบฟ้า เป็นธรรมชาติที่สวยงาม กลับเข้ามาในวัดก็เจอเด็กๆมาต้อนรับหลวงปู่กัน เดินมาต้อนรับหลวงปู่กันเป็นแถวๆละ เป็นแถวๆเป็นแถวๆน้องแมวทั้งหลาย โอ้ทั้งเหมียวทั้งไก่ไก่ขันเอ๊กเอ๊กเอ๊ก ไก่ขันต้อนรับละ ไก่ขันต้อนรับหลวงปู่อันนี้หนาวเลยลูก ใครพี่สมัย พี่สมัยหนาวอ้าวไม่วิ่ง เด็กน้อยเด็กน้อยมาต้อนรับหลวงปู่กันแล้ว ใครอีกใครอีกเอาทางนี้มา อันนี้ใครเนี่ยอันนี้คือมณีนิน มณีนิน มีหลายๆเหมียวที่เล็กๆจำชื่อไม่ได้ครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนทางนี้มานี่มานี่ <laughs> อุ้ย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 เดินวันพันแข้งพันขาหลวงปู่จะล้มแล้ว อุ้ยนั่งรอเป็นแถวแถวเลย รอเป็นแถวแถวเลยสบายใจดี วันนี้ยังไม่มีแดดนะแดดยังไม่ออก น้องเงินขาว น้อง ทองเล็ก ทองเล็ก นี่มณีทรัพย์ มณีทรัพย์ โชคทวีชัย โชคทวีทรัพย์ มณีทรัพย์ มณีนิน มณีโชค บุญทอง บุญชิด บุญชัย บุญชอบ <laughs> น้องเหมียวน้อย เหมียวน้อย เหมียวน้อยเล็กๆ มา นี่ นี่ เข้ามาด้วยกันสี่ชีวิตยังอยู่ดี ครบดี อยู่สมบูรณ์ มาทางนี้ไก่หนุ่ม ไก่สาว ไก่ใหญ่ ไก่เล็ก โอ้ พ่อหนุ่มพ่อไก่มีหลายหลายหนุ่มนะ ขันเอ็กเอ็กเอ็กเต็มวัดละ เขาก็ขอนำภาพความสุขความน่ารักของน้องๆ เหมียวยามเช้าๆ ที่หลวงปู่กลับมา เขาออกมารอมาออต้อนรับด้วยความสุข ครับ ก็ขอส่งภาพความสุขความรักของน้องๆ เหมียวให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุขทุกกันทุกคนทุกท่าน สาธุ